สวัสดีค่ะป้าแมวก็อยู่ที่สยามไอบีเทพารักษ์ค่ะวันนี้ป้าแมวก็จะพามาดู Honda CB 150R นะคะปี 2019 ป้าจะพามาดูทุกสีเลยแหละ มีครบไม่ต้องห่วงนะคะป้าจะพอมันถ้ามันมีเนี่ยสีกี่สีกี่สีป้าพาดูหมดเลยวันนี้ป้าพามาดูนี่นะคะสีขาว สีขาวนี่เห็นไหมสีขาว แล้วก็มาเดี๋ยวป้ามาตรงนี้ก่อนให้ดูตรงนี้กันเลย ดูการแต่งใหม่ก่อนเลยโลโก้ Honda อันนี้แต่งสติกเกอร์แต่งมานะคะแต่งมาแล้วก็นี่ CB 150R แต่งอันนี้ก็แต่งมาให้ใหม่นะครับของปี 2019 ตามปกติมันจะเป็นสีดำเป็นสีดำธรรมดาแต่นี่เป็นเห็นแดงส่วนไอโชคกลับหัวกลับนี่นะคะเป็นทองเขาเรียกทองไหม้แหละเนาะอันนี้ก็นี่ แล้วไล่ลงมาตรงเนี้ยอันนี้แดงเห็นไหมฮะแดงแป๊ดเลยแดงแป๊ดเลยล้อก็เป็นล้อ เป็น ล้อแม็กนะคะทั้งหน้าทั้งหลังจะเป็นไอ้ดิสเบรกนะคะ แล้วก็นี่บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเห็นไหมเป็นสีดำดำเงานะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้เลยไฟ ดูไฟข้างหน้าดูไฟหน้านี่อันนี้ไฟเลี้ยวนะเท่ไหมคะ ไฟหน้าไอ้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ไฟหน้าเบิ่มเลยดวงเบิ่มเบิ่มเลยโอ้โห ยิ่งกว่าคืนวันพระจันทร์เต็มดวงอีกนะป้าบอกก่อนเป็น LED หมดนะคะนี่ เป็น LED แล้วไล่มาตรงนี้เลย มาดูตรงนี้เลย นี่อันนี้ก็แต่งมานะคะ CB 150R แต่งเนี่ยนะคะซ้ายขวาเนี่ยก็เหมือนกันเดี๋ยวป้าเลื่อนตรงนี้ให้ก่อน นี่เนี่ยนะคะเนี่ย แต่งมาใหม่ 2019 ป้าก็ย้ำ 2019 ป้าไม่ได้ใบ้หวยนะก็ไม่แน่ละอาจจะออกละ แล้วตรงนี้นี่ที่เห็นเป็นสีนี่สี่เหลี่ยมนี่นะอันนี้กรองอากาศนะจ๊ะนะค่ะกรองอากาศแล้วก็อันนี้นี่เป็นแต่ไงแต่เป็น ป้ามองไปมองมาก็มันเปรียบเทียบเลยเนาะ อันนี้เอาเปรียบตรงนี้เป็นอะไรนะลำไส้เล็กเนาะ ลำไส้เล็กนี่อันนี้ลำไส้เล็ก ส่วนลำไส้ใหญ่จะอยู่นี่นะคะนี่ <laughs> นี่ นะลำไส้ใหญ่จะอยู่นี่ถ่ายพ่นออกมาตรงนี้เลย พ่นมาเลยนะคะ ท่อไอเสียนั่นแหละมาเปรียบเป็นลำไส้ใหญ่ไปเลยเนาะ อันนี้ก็เบรก หลังเบรกหลังแล้วก็พักเท้านะคะอันนี้ก็พักเท้านี่ อกไก่อันนี้เขาเรียกอกไก่เนาะอกไก่หรืออก ทำไมเขาเรียกกันอกไก่เขาไม่เรียกอกเป็ดอ่ะ นี่อกไก่อกไก่นี่ ตรงนี้เนาะ ทำไมเขาเรียกอกไก่กันเนาะทำไมเขาไม่เรียกอกเป็ดป้าสงสัยอันนี้ดำเงาเนาะสวยไหมนี่ แล้วก็มาดูนี่อันนี้ก็แดงนะคะ แดง อันนี้นี่อันนี้ก็เหมือนกัน150อันนี้ก็สติกเกอร์แต่งมาใหม่2019ด้านหลังก็ยาวเข้ามาเป็นศรเป็นลูกศรธนูเลย เป็นธนูเลยไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยเนาะไฟทับทิมนี่ไงจ๊ะไฟทับทิมแล้วนี่ไฟท้ายนี่ แดงแป้เลยใหญ่นะไฟท้ายเขาอะ ใหญ่เริ่มเทิมมันนี่เห็นไหม เหมือนลูกศรนะ ลูกศรชี้เอ้ยไม่ใช่ เหมือนเครื่องบินหรืออะไรสักอย่างเนาะแล้วตรงนี้เป็นปีกมันไงเพี้ยวบินงี้นะป้าว่าจินตนาการไปเรื่อยเลยป้าละเนาะ นี่เป็นลูกโซ่นี่เห็นไหมเห็นไหมคะลูกโซ่นะคะลูกโซ่นี่ขาตั้ง ขาตั้ง อันนี้ก็เป็นไอ เกียร์นี่นะคะเกียร์อยู่นี่นี่บังโคลนสั้นจุดจูเลยนะอยู่ตรงนี้เนาะนี่แล้วโช้คดูสิคะ เห็นไหมคะโช้คนี่แดงแป๋เลย แดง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 อมส้มน่ะแดงส้มแหละไม่ใช่แดงไม่ใช่แดงแป๋แดงอมส้มนะคะ มาไล่มาดูนี่ นี่เลยเอานี่ไปเลยดูเบาะสองตอน นี่มีเข็มขัดเท่อย่างเท่เชียนะเห็นไหมเนี่ยวัยรุ่นเลยแหละ นี่ ไล่ตรงมาตรงนี้นี่กุญแจ ถ้ากุญแจเสียบตรงนี้เนาะกุญแจเสียบปุ๊บหมุนฝาก็จะเปิดเติมน้ำมันเสร็จกดลงไปกุญแจก็จะเด้งขึ้นนะคะนี่ง่ายๆเห็นไหมล่ะนี่โลโก้ Honda สวยใช่เป็นปีก อันนี้ดูแฮนด์ ดู แฮนด์สีดำนะคะปลายแฮนด์ก็สีดำสีเดียวกันอันนี้คลัตช์เนาะ คลัตช์อันนี้ก็ไฟหรี่สูงต่ำนี่นะคะอันนี้เป็นแต่นี่ไงเป็นสัญลักษณ์แต่แบนๆอันนี้ก็ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เป็นเรื่องธรรมดาคนขี่มอเตอร์ไซค์เขารู้หมดแหละมีป้านี่แหละเพิ่งจะมาเรียนรู้แหละเนาะ อันนี้ก็ น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกอันนี้เวลา นี่เวลารถติดไฟเราก็ปิดเปิดได้โดดตรงนี้ได้นะติดไฟลงไฟแดงอะไรเงี้ย นี่ปุ่มสตาร์ทนะคะ สตาร์ทอยู่นี่นี่อันนี้คันเร่ง คันเร่งอันนี้เบรกหน้านี่นะคะเบรกหน้าแล้วก็โลโก้โอ้แล้วอะไรอีกเนาะ หงายเงือบไม่มีนะ หงายเงือบไม่มีนะคะแต่ป้าก็ไม่ง้อหรอกเพราะป้า หาหนุ่มหล่อๆไว้ได้แล้วเอาไว้โอบเอวแล้วก็เอาหน้าแนบซบกับแผ่นหลังโอ้ happy จริงๆเลยนะคะป้าเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วแหละหงายงงหงายเงือบป้าไม่งอป้าไม่สนป้ามีที่พิงใหม่แล้วเนาะนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะเดี๋ยวพาไปดูหลายๆสีอีกสีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ